เจ็ดสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือผู้ถูกเลือกมาตั้งแต่เกิด โดยเน้นย้ำว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และการที่คุณได้ดูข้อความนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าส่งคุณมาในโลกนี้ สัญญาณที่หนึ่ง คุณรู้สึกแตกต่างมาตลอด คุณอาจรู้สึกไม่เข้าพวก ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน หรือในกลุ่มเพื่อน คุณมักจะถามคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต และความหมายของสิ่งต่างๆ ในขณะที่คนอื่นพอใจกับเรื่องผิวเผิน ความรู้สึกแตกต่างนี้ไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่เป็นเครื่องหมายแรกที่บ่งบอกว่าคุณถูกเลือก สัญญาณที่สอง สัญชาตญาณของคุณแม่นยำอย่างน่าขนลุก คุณมีความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องมีเหตุผล คุณอาจมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับคน หรือสถานการณ์ที่มักจะเป็นจริง ความสามารถนี้ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ แต่เป็นการเชื่อมต่อโดยตรงกับสนามข้อมูลที่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง สัญญาณที่สาม คุณเผชิญกับการโจมตีทางจิตวิญญาณมากมาย การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความเจ็บปวด การทรยศ และความเศร้า การต่อต้านที่คุณเผชิญไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความพยายามที่จะทำให้คุณท้อแท้ และยอมแพ้ต่อภารกิจของคุณ รอยแผลเป็นของคุณคือเหรียญเกียรติยศ และความเจ็บปวดแต่ละครั้งได้เสริมสร้างจิตวิญญาณของคุณ สัญญาณที่สี่ คุณเห็นอกเห็นใจสูง และรู้สึกถึงพลังงานของคนอื่น คุณสามารถรับรู้บรรยากาศทางอารมณ์ของสถานที่ และผู้คนได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า หรือแบกรับความเจ็บปวดของคนอื่น โดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม ความละเอียดอ่อนนี้คือพลังที่ทำให้คุณเป็นสะพานระหว่างโลก และสามารถเข้าใจความเจ็บปวดของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง
สัญญาณที่ ห้า คุณประสบกับความบังเอิญที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่อง คุณมักจะเห็นตัวเลขซ้ำๆ เช่น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด หรือ สามจุดสามสาม คุณอาจคิดถึงใครบางคน และคนนั้นก็โทรมา หรือคำตอบสำหรับคำถามของคุณปรากฏขึ้นในวิดีโอ หรือหนังสือเล่มแรกที่คุณเปิด ความบังเอิญเหล่านี้คือการสื่อสารโดยตรงจากพระเจ้า ที่ยืนยันว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง สัญญาณที่ หก คุณถูกดึงดูดด้วยจิตวิญญาณ และการแสวงหาความจริง คุณมีความกระหายที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า มิติฝ่ายวิญญาณ และพระวิญญาณจะเปิดเผยให้กับคุณ คุณไม่สามารถใช้ชีวิตในความไม่รู้ได้ เพราะจิตวิญญาณของคุณจดจำความจริงได้ การแสวงหาความจริงนี้ไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็นทางปัญญา แต่เป็นความจำเป็นของจิตวิญญาณ สัญญาณที่ เจ็ด คุณรู้สึกว่ามีภารกิจและจุดประสงค์ที่ลึกซึ้ง คุณไม่สามารถใช้ชีวิตในโหมดอัตโนมัติได้เหมือนคนส่วนใหญ่ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลเฉพาะ และมีบทบาทสำคัญในการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องของอีโก้ แต่เป็นการเตือนจากจิตวิญญาณ ถึงสัญญาที่คุณทำไว้ก่อนเกิด บทสรุปจากคลิปนี้คือ การรับรู้สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นช่วงเวลาของการเปิดการใช้งาน คุณถูกเลือกเพราะจิตวิญญาณของคุณมีความแข็งแกร่ง ที่จำเป็นในการแบกรับแสงสว่างในยามมืดมิด โลกต้องการคุณในแบบที่คุณเป็น และถึงเวลาแล้วที่จะยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และเริ่มใช้ชีวิตตามที่พระเจ้าทรงเรียกคุณทำ